เมนูนี้นะครับคือพิซซ่า Four Cheese นะฮะจากร้าน Pizza Massilia นะฮะทุกคนอันนี้เป็นหนึ่งในเมนูพิซซ่าที่ผมว่าอร่อยไม่แพ้ที่ไหนๆในประเทศนี้เลยนะแล้วก็เราพาทุกคนมาที่นี่มาเพื่อจานนี้นะครับจะเป็นยังไงไปชิมกันนะฮะ สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับทุกคนมาพบกับ BoomTharis และพี่น้องอีกแล้วครับผมในวันนี้นะฮะคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมาพบกับรายการมาเพื่อจานนี้นะฮะซึ่งวันนี้นะเราจะพาทุกคนมากินพิซซ่ากันนะครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ร้าน Pizza Massilia นะครับผมร้านนี้ก็เป็นร้านพิซซ่าอีกร้านหนึ่งที่โด่งดังมากๆนะครับเเราอยู่กันที่สาขาซอยร่วมฤดีวันนี้จะพาไปกินพิซซ่าแหละ
ใช่
เนอะจบ จบแล้วเหรอ
ไปเข้าร้านกันเข้าร้านเข้าร้าน
ไม่มีอะไรต่อ เข้าร้านเข้าร้านเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้กินอะไรนะครับไป โอเคครับผมตอนนี้เข้ามานั่งในร้านแล้วนะฮะทุกคนความทรงจำของร้านนี้กับทุกคนเป็นไงบ้างฮะ
ชอบกินพิซซ่าครับ
แปลว่าอะไรวะ คือร้านเนี้ยทุกคนเขาเป็นร้านพิซซ่าที่ได้รับรางวัล Top สิบ พิซซ่าใน asia ชื่อรางวัลคือ ห้าสิบ Best Pizza ร้านเนี้ยผมเคยสั่งมากินที่บ้านเอาจริงยังไม่เคยมากินที่ร้านเลยเออเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในรสชาติพิซซ่าว่ะ
ของผมนี่พอดีเป็นร้านที่ตอนที่คบกับมิวใหม่ๆเลยเพิ่งเราไปกินร้านนี้มิวเป็นคนเลือกแต่ว่าไปกินที่สาขา
อ๋อ อ๋อ
สี่สิบเก้าอะไรเงี้ยกินเรารู้สึกว่าเออมันก็อร่อยพอทุกครั้งที่จะมาร้านนี้ก็จะนึกถึงนึกถึงตอนนั้นตลอด
อ่า อ่า moment แบบนี้โอ้โห
สู้ไม่ได้แล้วชอบกินพิซซ่าตกไป
<laughs> ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราสั่งอาหารไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะทำอะไรให้เรากิน
อืม
ไป
ตื่นเต้น
นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูกันว่าในครัวเขาเป็นยังไงนะฮะ Good to see you
Good to see you.
นี่นะฮะก็คือเชฟไมค์นะฮะหรือว่าเชฟมิคาเอลนั่นเองนะครับเป็นชาว italian นะฮะ
We have our dough here, our pizza dough.
อันนี้จะเป็นแป้งพิซซ่านะฮะทุกคนแป้งพวกนี้จะถูก
Ciao.
mix ไว้ก่อนล่วงหน้าสามวันเออ
สองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมง
โอ้ you speak Thai
โอเค
พูดได้ได้นิดหน่อย
ว้าวโอเค อืมหลังจากสามวันเนี่ยเขาก็จะเอาออกจากตู้เย็นแล้วก็ทำเป็นพิซซ่า dough พิซซ่าเนี่ยทุกคนอันนี้จะเป็นสไตล์นโปลี
นาโปลีใช่
คือเขาจะเอามือกดตรงกลาง
Yeah.
อ่า
ให้ไล่อากาศตรงกลางออกแป้งมันไปนูนข้างๆ
อ่านูนข้างเขาบอกว่าเขาจะทำให้ขอบมันอะนูนๆนิดนึงแล้วกรอบๆขอบมันจะครัช
อ่า
มากกว่าพิซซ่าแบบอื่นที่แบบขอบเรียบๆไปอะไรเงี้ยเออ
อ่า อ่า คือเอาอากาศไปอยู่ข้างๆ
ใช่ใช่แล้วแป้งที่มันพองขึ้นมาพอถ้ามันโดนความร้อนอะมันจะกรอบ
มันจะกรอบ How long do you learn to do make pizza?
Now it's twelve years. To make a good pizza need uh, one year experience working and then, uh, then working.
One year. อืม ว้าว
I go slowly, so it's better.
เฮ้ย
Uh-huh.
ตบไปตบมาเรื่อยๆทุกคนกลายเป็นแป้งพิซซ่าอันใหญ่เลย
แล้วคือมันกลมพอดีอะ
เออ
กลมแบบ circle อ่ะ
พิซซ่าที่เชฟจะทำนะฮะเป็นพิซซ่า four cheese ซึ่งจะประกอบไปด้วยมีกอร์กอนโซล่านะฮะซึ่งจะเป็น
ก็
blue cheese ทาเลโจเป็น
ใช่
soft cheese แล้วก็สกามอซ่าเป็น smoke cheese และสุดท้ายคือมอสซาเรลล่าที่ให้ความยืด
soft cheese เป็น smoke cheese
บางคนอาจจะงงนะว่าแบบว่าเราพามากินพิซซ่าทำไมสั่งหน้า four cheese ทำไมไม่สั่งอันที่มันดูมีเนื้อสัตว์หรือว่าเป็นซอสมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมอยากจะบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยคุ้นกับการกินพิซซ่าที่มันเป็นหน้าชีสอย่างเดียว
หน้าชีสอย่างเดียว
แต่ว่าคนอิตาลีเนี่ยพิซซ่ามันเหมือนข้าวอ่ะแล้วเขาอยากจะกินพิซซ่ากับอะไรอ่ะเขาก็จะเลือกกลับมาใส่ข้างบนเนี่ยโดยปกติเขาจะเปลี่ยนชีสไปตามแต่ละหน้าแต่อันเนี้ยจะเป็นหนึ่งในไม่กี่หน้าที่เขาเอาชีสหลายๆชนิดอ่ะ
อืม อืม มารวมกัน
มา blend รวมกันร้านไหนทำได้ดีอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับหนึ่งใน signature ของร้านไปเลย
ใช่เพราะว่าชีสแต่ละชีสทั้งสี่อย่างอ่ะมันจะไม่ได้เหมือนกันทุกร้านคือมันจะเป็น blend ของเขาเองอ่ะแต่ถ้าเป็นหน้าอื่นอ่ะบางทีสั่งพาม่ากับโบลาต้าอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า
มันอาจจะคล้ายๆกันแต่อันเนี้ยอาจจะต่างกันแบบโดยสิ้นเชิงก็ได้
อ่า ใช่แล้วจะบอกว่านี่อร่อยมาก ว้าว สำหรับเตาที่ใช้อบพิซซ่านะฮะทุกคนมันจะเป็นเตาหิน เวลาใส่เข้าไปก็คือเอาพิซซ่าใส่เข้าไปตรงกลางแล้วตรงกลางจะเป็นหินร้อน
อืม
แล้วก็เอาฟืนเนี่ยทำให้มันร้อนนะฮะแล้วความร้อนจะอบให้พิซซ่ามันสุก
ใช่ ใช่ อืม
อุณหภูมิที่เขาใช้คือสามร้อยแปดสิบองศา
That's it. Yeah.
เขาบอกว่าตัวไฟข้างในเนี่ยเขาต้องการทำให้มันเป็นแบบรอบๆเพื่อทำให้พิซซ่าออกมาแล้วมันจะสวยเท่าสุกเสมอกันแล้วสวยเท่ากันทั้งทั้งวงอะไรอย่างเงี้ย
อืม สุกเสมอกัน อ่า
เออมันไม่ได้มีไฟอยู่จุดเดียวแล้วมันไม่ได้เป็นเตาไฟฟ้าที่แบบไฟอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างนะมันคือแบบล้อมอยู่อะ
อืมล้อมล้อมโอ้ You bake for how long
Around uh, three minutes.
ก็เร็วประมาณมาม่าเลยเนาะ
แป้งต้องทำสามวันไง
อ๋อเออใช่จริงด้วย
เออ
คือถ้าเกิดเป็นคลาสสิกนาโปลีก็คือหนึ่งนาทีนิดๆเท่านั้นเองนะแต่ว่าอันนี้คือเขาอยากให้มันนานกว่านั้นหน่อยเพื่อให้มัน
อืม อ่า อืม ถูกปากคนไทยมากขึ้นคือถ้ามันน้อยเกินไปแป้งมันจะยังไม่สุกร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ใช่ใช่แป๊บเดียวเองทุกคนตอนนี้ผ่านไปจะสองนาทีแล้ว คือแป้งข้างในมันเริ่มพองขึ้นมาแล้วนะฮะ ระหว่างทางนะฮะเชฟจะทำการเอาไม้อีกอันนึงนะฮะคอยหมุนพิซซ่าให้มันมีความสุกที่มันสม่ำเสมอเท่าเทียมกันโอ้ว้
อืมโห
Okay.
าวและสุดท้ายนะฮะก็ทำการพริ
Yeah.
กไทยลงไป
Four cheese, always pepper,
อื
four cheese เขาบอกว่า
ม
always.
ไม่ต้องใส่อย่างอื่นพริกไทยเท่านั้นกินได้เลย
พริกไทยเสมอ
เสร็จปุ๊บ top ด้วย Italian basil ต้องใช้ใบโหระพาจาก
จะเล่นเบซิล
import จากอิตาลีนะฮะ
ใช่แล้วก็ olive oil right
Extra virgin olive oil.
เสร็จแล้ว
Buon appetito.
อ่าเดี๋ยวเราไปกินกันฮะ
ครับ
ตอนนี้อาหารมาวางอยู่ที่โต๊ะแล้วนะฮะทุกคนอ่าก็เราก็จะมีพิซซ่า
ครับ
four cheese นะฮะที่เรา
อืม
ครับผม
สั่งไปตอนนี้จะเป็น starter อันนี้คือ
ครับ คาปาโชปลาหมึกยักษ์ก็คือเป็นปลาหมึกยักษ์แล่บาง
เป็น คือแค่คิดว่าเขาแล่ปลาหมึกยังไงให้ได้อย่างนี้นี่ก็ยากแล้วนะเออ
ใช่ ไม่สามารถใช้มีดหั่นได้
แล้วก็หากินยากด้วยนะทุกคนเมนูนี้
อืม
ส่วนอันนี้สลัด
อันนี้
rocket กับไส้กรอก italian แต่ว่าวันนี้เรามาเพื่อจานนี้ เราต้องกิน four cheese ก่อน
เวลาเราทำ four cheese เนี่ยมันจะต้องมีชีสตัวหนึ่งเนี่ยเอาไว้ทำให้ยืดก็คือมอสซาเรลล่าละยืนพื้น ดังนั้นอีก สาม ชีสที่เหลือเนี่ยจะต้องมีรสชาติ แต่จะเป็นรสชาติที่ไม่เหมือนกันทาเลจิโอเนี่ยให้รสชาติชีสปกติอีกอันหนึ่งคือกอร์กองโซล่าจะเป็นรสชาติเป็นแนวทาง blue cheese ชีสตัวที่สามเนี่ยก็คือจะเป็น smoke cheese มันจะทำให้แบบมีกลิ่น smoke ขึ้นมาใช่ไหมสามชีสเนี่ยมันจะประกอบกันให้ได้กลิ่นและรสชาติที่ดีแล้วแต่ว่าแต่ละร้านเนี่ยจะใช้ four cheese เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะเพราะเขาจะเลือกชีสไม่เหมือนกันเว้ย
สัดส่วนในการผสมก็ไม่เหมือนกันด้วย
อืม
พูดง่ายๆ house blend
อืม
House blend House blend
อ่า
คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกินนะ four cheese
ใช่ส่วนใหญ่กินซอสมะเขือเทศกัน
อืม
อื
อืม
มอืม
มันมีความแบบนมนมื
อ ม
แบบ
อืมกลิ่น
อร่อยอ่ะ
smoke ผสมกับกลิ่นของ blue cheese มันไม่ฉุนน่ะ
คือพอมัน แล้วพอมันมีทั้ง soft cheese hard cheese รวมๆกันอยู่ในนี้มันแบบ
อุ้ย full of flavor
ผมว่าจริงๆคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้พิซซ่า
เขาจะมาพวกนี้กัน
ต้องลองกินหน้านี้สักครั้งนะเว้ยแล้วพอกินหน้านี้แล้วจะไม่กินหน้าอื่นอีกเลยด้วยซ้
ใช่
อืม
ำบ้านผมอะเคยไปกินร้าน italy ร้านหนึ่งเขาแนะนำ four cheese ผมสั่งให้ที่บ้านกินอะหลังจากนั้นมาทุกคนมันจะกินแต่หน้านี้อย่างเดียวไม่กินหน้า
ไอตัวเมนูเนี้ยมันบ่งบอกถึงความที่เขาอะทำแป้งพิซซ่าได้ดีขนาดไหนเพื่อจะชูรสของชีสที่มา match คู่กันกับเขา
อืม
แล้วก็ชีสของประเทศเขาอะดีขนาดไหนคือมันมีแป้งกับชีสมันไม่ได้มีอย่างอื่นเลย
เออ
แล้วก็โชว์ selection ว่าเขาเลือกมายังไงให้มัน match กันแป้ง dough เขาแบบดีมากๆอะ
ดีมากๆ มันไม่ได้กรอบกรึบนะกรอบแค่ตรงผิวๆ
หนึบ เออกรอบที่ขนมผิว
แต่ว่าตรงกลางนุ่ม
ใช่
พิซซ่าหน้าคลาสสิกเนี่ยจริงๆเขาจะไม่ใส่ซอสกัน four cheese เนี่ยชีสคือซอสมันไม่ต้องการมะเขือเทศแล้ว
อร่อยอร่อยเลยครับ
ๆอืม แป๊บเดียวหมดแล้วสองอัน
อร่อยเนื้อ
พูด
ต่อมาก็จะเป็น starter นะฮะ
อันนี้คือมันต้องใส่น้ำสลัดปะ
อันนี้ของพี่บอม
พี่บอมใส่อะไรอยู่ครับ
balsamic
balsamic ของแท้เนี่ยส่วนมากแล้วกันเขาจะเขียนโมเดนาเกือบทุกขวดอยู่แล้วเว้ยแต่ถ้าจะให้มันจริงๆอ่ะมันต้องมีคำนี้เว้ย Aceto เว้ย Balsamico di Modena ไอ จี พี เว้ยคำนี้
อ่า
ไอจี พี ต้องอ่านย้อนหลังเว้ย Protected Geographical Indicator ก็คือแบบเหมือนกับบอกว่าขวดนี้ผลิตและบรรจุในโมเดนา
Geographical Indicator โมเดนาเท่านั้น
เอ๊ะคุณคุณ
เชฟเขาบอกว่าวัตถุดิบทั้งหมดในร้านเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพิซซ่าเนี่ยนำเข้าจาก italy ใช้ในนี้ก็คือมีแค่ผัก
อืม
ผลไม้แค่นั้น
อืม ชอบอย่างหนึ่งตรงที่ร้านนี้เขาให้เราใส่น้ำสลัดเองตามใจชอบ คืออย่างบางร้านบางทีก็
ใส่มาให้น้อยเกินไปมากเกินไปอะไรเงี้ย
ใส่มาน้อยไปหรือเยอะไป
ไส้กรอกมันร่วนอย่างดีเลยอ่ะ
แล้วกลิ่นแบบกำลังแบบ
อืมอืม
กำลังกำลังผิวเลยกำลัง
อืม
เหรอ
เออ
กินได้ทั้งจานอ่ะ
กำลังดีอ่ะ
สลัดรสชาติมันนัวๆละมุนละมุนดีนะ
อะไร
คือบางทีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม rocket กินคู่กับไส้กรอก italy แล้วอร่อย
อืม rocket ต้อง
เออ
อืม
กินคู่กับโฟกาหรือไม่ก็ไส้กรอก
เออ
italy ใช่ไหมเออแล้ว
เออ
rocket ก็ต้องกินกับ balsamic จะไปกินกับน้ำสลัดงาไม่ได้
อืม อืม จานต่อมานะฮะ ตอนนี้พิซซ่าอีกจานหนึ่งมาเสิร์ฟแล้วนะครับผม อ่า อันนี้ขอเปิดชื่อเมนูแป๊บนึง เมนูอันนี้มันอ่านยากนิดนึงเลยต้องหาหาหามาหน่อย มันอ่านว่า Calabria spicy salami คือเมนูนี้จะเป็นเหมือนแบบสำหรับคนที่ชอบแบบมีรสชาติหน่อย คือเขาจะใส่ซาลามี่มา สอง ชนิด ชนิดหนึ่งจะเป็นแผ่นๆ กับอีกชนิดหนึ่งมันจะเป็น spreadable อะบดมาแล้วแล้วก็มาทำให้มัน
มาทา
คือเพราะบางทีแบบเราอยากกินรสชาติซาลามี่แต่อยากให้มัน spread แบบทั่วทั่วทั่ว
อืม เพราะจริงๆนะซาลามี่มันจะมาเป็นแผ่นๆรสชาติมันก็เป็นกระจุกกระจุก
แล้วบาง เออใช่ใช่ไม่ดีเลย แต่อันนี้ก็คือแบบมีทั้งสองแบบก็โอเค
ง่าย
เรียกว่าพิซซ่าเหมือนกันแต่รสชาติแม่งต่างจาก four cheese เมื่อกี้ไปแบบเหมือนแบบอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลย
เออ ด้วยความที่ตัวซาลามี่เขาอะจะมีความแบบรสชาติเผ็ดๆ แล้วก็มันจะมีแบบ spread ด้วยใช่ป่ะ พอไปอบปุ๊บเนี่ยน้ำมันพริกมันจะละลายออกมา มาเคลือบตัวชีสเอาไว้ทำให้มันมีรสชาติแบบ เหมือนกินพิซซ่าแล้วราดน้ำมันพริกอะ
อืม
อืม
เหมือน
ใช่
เหมือน chili oil
chili oil อะ ก็มัน chili oil จริงๆอืม
ซึ่งมันคือ chili oil โดยโดยปกติแล้วเขาก็กินพิซซ่าหยด chili oil
หน้านี้จะแนะนำสำหรับคนที่ชอบกินแบบเผ็ดๆนิดนึง
รสจัด
คือเจนไม่ได้ชอบพิซซ่าที่มันเป็นชีสล้วนๆจืดๆอะไรเงี้ยกินไม่ได้แต่เนี้ยเผ็ด
อย่าลบหลู่พิซซ่าชีสล้วนนะไม่ได้ protect มากๆ
ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยไม่เคยกินร้านนี้
ตอนนี้พวกเราเคยกินแล้วแต่คนดูยังไม่กิน <laughs> อันนี้เราสั่ง main course มาด้วยนะฮะทุกคนไหนพี่บอม present สิมันคือ
อันนี้คือไก่ confit นั่นเองเป็นไก่ออร์แกนิก confit ก็คือการทอดด้วยน้ำมัน
โอเค
ตุ๋นด้วยน้ำมันอ่ะ
อบตุ๋นด้วยน้ำมันตุ๋นด้วยน้ำมันก็คือเราใส่ไปในน้ำมันแล้วก็อุ่นอุ่นมันไปพร้อมกันแล้วก็คุมอุณหภูมิมันไปเรื่อยๆประมาณเนี้ย
คือการทอดต่างกับกองฟรีตรงที่ทอดเนี่ยน้ำมันมันจะเดือดพล่าน
เดือดเลยตูมใช่
ตอนนี้เดือดยังไง
ตูม
กระเด็นเลย
ผมลงมากินนี่ผมจะต้องเงยหน้าขึ้นมา
เออเขามีเมนูอันนี้มาให้กินคู่กันด้วยนะรัตทูอี้รัตทูอี้เนี่ยมันเป็นเมนูแบบผักสับรวมกันผัดกับซอสที่เป็น base จากมะเขือเทศ
อืมคือเขาใส่เครื่องเทศแนวแนวแบบเม็กซิกันลงไปนิดนึงผสมเพื่อให้มีกลิ่นอายความเป็นแบบ
อ่า สเปนสเปนหน่อยแล้วพอกินปุ๊บแล้วมันจะคู่กับอาหาร
เออ Spanish เบาๆใช่ ครับโอ
โอเค
อ๋ออันนี้นะฮะเป็นอัน
้ย
โคตรคลาสสิก
สุดท้ายของวันนี้นะครับนี่คือหนึ่งในเมนูที่คลาสสิกที่สุดพิซซ่าบูราต้านั่นเอง
เป็นคลาสสิกพิซซ่าอันหนึ่งที่แบบคนไทยนิยมกินนะ
บูราต้าชีสคืออะไรครับ
มันเป็นชีสที่แบบแทบจะเป็นนมอยู่แล้วอ่ะ มันเป็นชีสสดมากๆ เอามาโปะหน้าพิซซ่าให้มันละลาย
คือ combination มันง่ายประมาณหนึ่งพิซซ่าที่เป็น base เป็นมะเขือเทศโปะด้วย Parma ใส่ burrata cheese ลงไปข้างบน
พิซซ่าหน้าเนี้ยขนมปังมะเขือแล้วก็บูราต้าสามอย่างเป็นคลาสสิกเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องมีใบโหระพาฝรั่งราดด้วยน้ำมันมะกอก แต่พอมันมาในหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาก็อยากกินเนื้อด้วยใช่ไหมเนื้อที่เข้าเนี่ยมันก็คือแบบเนื้อของอิตาลีเป็น Parma ham
ตัว cold cut หรือว่า Parma ที่เขามาวางข้างบนเนี่ยคือเขาอบพิซซ่าให้เสร็จก่อนนะเขาค่อยเอาอันนี้มาวางข้างบนรวมถึงชีสด้วยไม่ได้เอาไปอบด้วยนะครับ
กินไปก็รู้แล้วว่าทำไมขายดีแม่งลงตัว
อืมเหมือนกับเป็นวัตถุดิบที่คิดมาแล้วว่าต้องอยู่คู่กัน
ใช่
แฮมชีสจริงๆก็ใส่ olive oil ลงมาอีกทำให้กลิ่นโดยรวมมันแบบโอเคอ่ะ
ตาชีส ใช่
แล้วยิ่งกัดไปโดนคำที่มันเป็น Italian basil นะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะฮะ อันนี้เราสั่งของหวานมานะ
อืม
ทุกคนก็จะมีเรียกว่า citron เขาบอกว่าเอามะนาวมา แล้วก็ใส่เชอร์เบตมะนาวลงไปแล้ว
ใช่
อืม
ก็เมื่อกี้มีอะไรอีกนะ
เยอะ
มี
สักอย่างอ่ะอืม
มีพิซซ่าชิโออะไรสักอย่าง
เขาบอกว่าเป็น pistachio crumble
อ่า
อืม แล้วอันนี้เขาเรียกว่าเลบาบาเป็นขนมที่หน้าตาแบบนี้คือมีไอติม
ขนมพื้นถิ่น
มีแป้งขนมปัง แล้วก็กินคู่กับครีมบาบ้าเนี่ยมันคล้ายๆทีรามิสุแ
ทีรามิสุ
อืม
ต่แบบแยกแยกส่วนป่ะ
แยกส่วน
อืมใช่
เออเพราะว่าไอตัว
ที่เรียกว่าสื่อที่ deconstruct มาแล้ว
ตัวขนมปัง เออตัวขนมปังมันจะ
อืมใช่ใช่มันเหมือนเหมือนสปองอ่ะ
เหมือนกับ Lady Finger
ชุบเหล้ามาเออ
อืม
ใช่
โอเคนะฮะทุกคนก็ร้านนี้นะฮะ Pizza Massilia นะครับทุกคนมาร้านนี้อย่าลืมมาสั่งพิซซ่าโฟร์ชีส
โอชีส
โฟชีส
เพราะว่าพวกเรามาเพื่อจานนี้
มาเพื่อจานนี้
เฮ้ยอันนี้อร่อยจริงว่ะ
ยังไม่
กินหมดเกลี้ยงเลย
ยังยังไม่ได้กิน
เอายังไม่กินอ่ะขอโทษขอโทษอย่าลืมสั่งด้วยของหวานอร่อย
โอเค